Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ วันนี้นะคะก็อยู่กับเอิญนะคะ ก็จะมาคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนให้ฟัง วัคซีนอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราพยายามจะมาพูดว่าเราเห็นว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการดีเดย์ฉีดวัคซีน กระจายวัคซีนแอสตราเซเนกาไปทั่วประเทศไทย แล้วก็มีเรื่องจำนวนตัวเลขการฉีดวัคซีนที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อแอสตราเซเนกามาแล้ว แผนฉีดวัคซีนที่เริ่มอย่างจริงจังมาแล้ว แล้วภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อไหร่ เราก็อยากจะเอาตัวเลขวัคซีนที่เรามีมาคำนวณกับประสิทธิภาพแล้วก็วันต่างๆว่าสถานการณ์ในประเทศไทยจะดีขึ้นในช่วงไหนเมื่อไหร่นะคะ นั้นเราก็ต้องมาดูเป้าหมายของรัฐบาลก่อนว่าเราจะเห็นว่าลุงตู่นะคะ หรือพลเอกประยุทธ์ได้ประกาศไว้ว่าภายใน ปี 2564 นั้น เราจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ 100 ล้านโดส ซึ่งก็คิดเป็นจำนวนประชากร 50 ล้านคนนั่นเองนะคะ แล้วไอ้100 ล้านโดสเนี่ยก็ต้องมาดูก่อนว่าแล้วเรามีครบหรือยัง เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเรื่องว่าเราขาดแคลนวัคซีนมีมาส่งไม่ทันมีไม่พออ่ะเราก็มาดูก่อนว่า100 ล้านโดสเนี่ยครบหรือยังนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาก็จะมีการพูดคำว่ารัฐบาลแทงม้าตัวเดียว ซึ่งก็คือการที่มีวัคซีนหลักก็คือแอสตราเซเนกานะคะ ซึ่งแอสตราเซเนกาเนี่ยที่จะเป็นวัคซีนหลักของไทยจะมีถึง 61 ล้านโดส ซึ่งมีส่วนหนึ่งที่ส่งมาจากโรงงานที่ประเทศอื่นบ้างกับส่วนใหญ่ที่จะผลิตเองด้วยโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์อันเนี้ย 61 ล้านโดส กับวัคซีนซีโนแวคที่ตอนแรกไม่ได้ดิวมาเยอะเท่านี้ แต่ด้วยการขาดแคลนต่างๆทำให้ส่งมาเรื่อยๆ มีการบริจาคจากจีนอีกซีโนแวคเนี่ยจะมี 10 ถึง 15 ล้านโดส แล้วพอหลังจากนั้นไม่พออีกก็พยายามไปดิววัคซีนอื่นๆ ก็คือมีไฟเซอร์กับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่รวมแล้วจะน่าจะประมาณ 25 ล้านโดสอ่ะจริงๆอันเนี้ยถ้ามาคำนวณแล้วก็คือเกิน 100 ล้านโดสแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่าจะเกิน แต่ว่าก็เกินแล้วเหมือนกัน รวมถึงที่ผ่านมาก็มีเรื่องของวัคซีนทางเลือกอีกก็คือซีโนฟาร์มที่จะมีการสั่งเข้ามาเพิ่มอีกประมาณ 1 ล้านโดส หรือว่าโมเดอร์นาที่จะให้โรงพยาบาลเอกชนสั่งเข้ามาเพิ่มอีก รวมถึงที่สหรัฐบอกว่าจะบริจาควัคซีนส่วนหนึ่ง ดังนั้นอ่ะใจชื้นได้แล้วว่าโอเคมันเกิน 100 ล้านโดสแน่ๆ แต่เกินแล้วยังไง แล้วยังไงต่อการฉีดของรัฐบาลจะกระจายยังไง แล้วไอ้100 ล้านโดสเนี่ยมันมาทันภายในสิ้นปีนี้แน่ๆ แต่ว่าระหว่างทางนี้มันจะมาทันหรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องไปดูที่ตัวแอสตราเซเนกานะคะ ที่เราบอกกันว่าเป็นวัคซีนหลักของประเทศไทยในตอนนี้ อย่างที่เห็นนะคะ ช่วงเดือนที่ผ่านมามันก็มีเรื่องให้ลุ้นกันว่า เฮ้ย แอสตราเซเนกามาแต่มาทันไหมจะมาทันวันที่7มิถุนายนนี้ไหมมาทันตามสัญญาเดือนมิถุนายนนี้ไหมซึ่งมันก็มาทันอย่างแบบ เฉียดฉิวเลยนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าหลายคนเริ่มได้วัคซีนแอสตราเซเนกากันไปแล้วซึ่งที่ผ่านมาก็คือมาประมาณ 1.8 ล้านโดสนะคะซึ่งเขาบอกว่าภายในมิถุนาเนี่ยจะต้องมา6ล้านโดสแปลว่ามันตอนนี้มันยังมาไม่เต็มขั้นคือแต่ละ week เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะส่งมาไหมจะส่งมาครบตามเลขไหมซึ่งในเดือนมิถุนาเนี่ยก็เหลืออีกประมาณ4ล้านโดสที่เราต้องได้นะคะซึ่งจะมาใน week ที่3และ4ตามลำดับ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าลุ้นเป็น week เลยนะคะว่าแอสตราเซเนกาจะส่งมาทันไหม แล้วก็ในเดือนอื่นๆนอกจากมิถุนายนนะคะกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาและพฤศจิกาแอสตราเซเนกาก็จะผลิตในประเทศไทยอีกอย่างละ10ล้านโดสแล้วก็เดือนสุดท้ายคือธันวาอีก5ล้านโดสเป็น61ล้านโดส แต่ว่าเนี่ยก็อยู่ที่ว่าขนาดเดือนแรกเดือนเดียวเราก็ยังต้องมาลุ้นกันเลยว่าแต่ละ week จะส่งมาตามขั้นไหมดังนั้นเราก็กลายเป็นว่าโอเคเรามีวัคซีน100ล้านโดสแน่ๆมี61ล้านโดสที่เป็นตัวหลักแน่ๆแต่ว่าความไม่แน่นอนต่างๆก็ยังเกิดขึ้นเพราะว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ delay นะคะเพราะว่าโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์ก็ต้องส่งไปให้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็มีข่าวว่าอย่างฟิลิปปินส์หรือว่ามาเลเซียเองก็ได้รับวัคซีนจากเราล่าช้าแล้วเหมือนกันดังนั้นก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันพอมาลุ้นแล้วหนึ่งก็ต้องมาดูแผนกระจายวัคซีนอีก ซึ่งตอนนี้มาประมาณ 1.8 ล้านโดสเนี่ยก็จะคือกระจายไปทั่วประเทศไทยแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนะคะก็กลับกลายเป็นว่าหลายโรงพยาบาล ขึ้นว่าต้องเลื่อนฉีดวัคซีนเพราะว่าวัคซีนไม่พอต้องขอเลื่อนออกไปทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า 1.8 ล้านโดสที่ได้มาครึ่งหนึ่งนะคะจัดสรรให้กทมซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นไปตามแผนของรัฐบาลซึ่งบอกว่าจะกระจายให้กับจุดเสี่ยงก่อนซึ่งกทมก็มีคลัสเตอร์ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวัดจุดเสี่ยง สำหรับแผนกระจายแอสตราเซเนกา 1.8 ล้านโดสเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งอยู่ที่กทมซึ่งก็คือเป็นจุดเสี่ยงอยู่แล้วตามแผนของรัฐบาลที่ว่าจะกระจายไปให้จังหวัดที่เป็นจุดเสี่ยงก่อนกทมก็เลยได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งให้ประกันสังคมมาตรา 33 อีกจำนวนหนึ่งประมาณ 500,000 โดส ซึ่งอันนี้ก็เป็นประกันสังคมเฉพาะในกทมอีกเหมือนกันแล้วส่วนที่เหลือเกือบ1ล้านโดสเนี่ยค่ะถึงจะกระจายไปให้จังหวัดต่างๆทั่วประเทศซึ่งพอมันมากระจุกอยู่ที่กทมการกระจายไปที่จังหวัดต่างๆก็เลยน้อยลงทำให้ก็มีข่าวดราม่าตามมาอีกว่าบางโรงพยาบาลได้แค่10 ขวดได้แค่20 ขวดอย่างเงี้ยเขาฉีดวันเดียวก็ครบแล้ว ทำให้ต้องเลื่อนออกไป อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาจะมาแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องมาดูอีกว่าที่เราบอกกันไปว่าจะทยอยส่งมาเรื่อยๆทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ทุกเดือนเนี่ยจะมีการ delay อีกไหม ซึ่งถ้า delay อีกแผนกระจายของต่างจังหวัดเนี่ยก็คงจะเห็นการขาดแคลนวัคซีนเนี่ยต่อไปเรื่อยๆแม้ว่าคนในกรุงเทพเราจะเห็น speed ที่ฉีดได้หลายแสนโดสต่อวัน แต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงภาพรวมนะคะถึงแม้ว่าต่างจังหวัดในหลายจังหวัดจะมีการเลื่อนฉีดวัคซีน แต่ว่าตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นมานะคะก็จะเห็นว่า speed การฉีดวัคซีนของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย คือฉีดได้มากที่สุด ในช่วงวันอังคารที่ 8 ที่ผ่านมา ได้วันหนึ่งถึง 420,000 โดส ซึ่งถือว่าถ้าเราฉีดอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆ มันจะครบตามเป้าไอ้100 ล้านโดสของรัฐบาลได้อย่างแน่นอน แต่ว่าเราก็อยากมาชวนดูกันว่า โอเค ถ้า speed มันดีขึ้นขนาดนี้แล้ว เราจะมีภูมิคุ้มกันหมู่กันในประเทศ ได้เมื่อไหร่นะคะ ถ้ามาดูจำนวนการฉีดวัคซีนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็จะเห็นว่าหลังจากการดีเดย์วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนการฉีดมันเพิ่มขึ้นแบบหลายเท่าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก่อนที่แอสตราเซเนกาจะมาในล็อตนี้ เราฉีดวัคซีนกันได้วันละเป็นหมื่น อยู่ที่หลักหมื่น 10,000 20,000 บางวันที่ 9,000 เท่านั้นนะคะ อันนี้คือเข็มแรก แต่ว่าเมื่อแอสตราเซเนกามาแล้วในวันที่ 7 แล้วก็มีการดีเดย์เราจะเห็นว่าบางวันอย่างวันแรกคือวันที่ 7 ฉีดได้เข็มแรกถึง 300,000 โดส แล้วก็วันอังคารที่ผ่านมาก็ฉีดได้ถึง 420,000 โดสเลยทำให้ถ้าเกิดว่า speed เราอยู่ที่ประมาณ 400,000 อย่างเงี้ยไปทุกวันทุกวันนะคะ ก็จะเข้าสู่เป้าหมาย 100 ล้านโดสที่รัฐบาลวางไว้ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเราก็อยากชวนมาดูว่า ถ้ามันฉีดได้วันละประมาณ 400,000 500,000 ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย แล้วสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อไหร่ ภูมิคุ้มกันหมู่ที่คุยกันว่าเฮ้ยจะฉีดให้ 70% ของประเทศเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่ ก็อยากมาชวนดูอีกเป้าหมายหนึ่งนะคะ ซึ่งนอกจาก 100 ล้านโดสในสิ้นปีแล้ว รัฐบาลก็มองว่าถ้าเรา speed แบบนี้ไปเรื่อยๆภายในเดือนกรกฎาคมผู้ใหญ่ครึ่งหนึ่งของประเทศก็จะได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้ว ดังนั้นก็ ไอการได้รับวัคซีนเข็มแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนวิธีการหนึ่งที่หลายประเทศเขาทำเหมือนกันเนาะคือจริงๆคนเรามันต้องได้วัคซีน2เข็มแหละ แต่ว่าการฉีดเข็มแรกมันก็ทำให้ภูมิคุ้มกันมันขึ้นมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน ก็มีการศึกษาในประเทศอังกฤษหรือว่าสกอตแลนด์นะคะ ก็พบว่าที่ประเทศนั้นเขาฉีดแอสตราเซเนกาเพียงเข็มเดียว ประสิทธิภาพก็ขึ้นมาถึง 80% ทำให้ประเทศอังกฤษและสกอตแลนด์เลือกที่จะปูพรมฉีดเข็มแรกก่อน แล้วก็ค่อยให้ประชาชนทยอยได้รับเข็ม2ตามมา ก็คือฉีดเข็มแรกให้เร็วที่สุดให้ได้มากที่สุด แล้วก็พบว่า ฉีดแค่เข็มแรกอะภายใน 3 สัปดาห์ก็คือป้องกันเชื้อโควิดเนี่ยได้ถึง 61% แล้วเหมือนกัน ถ้าฉีดเข็ม2เนี่ยภูมิมันก็จะขึ้นมาประมาณหนึ่ง แต่ว่าทำให้ไอ้วิธีการเร่งฉีดเข็มแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นในหลายประเทศเหมือนกัน ดังนั้นก็อยากชวนมาดูว่า แล้วอย่างเงี้ยตอนเนี้ย เราเริ่มฉีดเข็มแรกกันไปเยอะแหละ อย่างเงี้ยสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งสำหรับแอสตราเซเนกาเองนะคะ การที่ภูมิคุ้มกันจะ ขึ้นมาอย่างเต็มที่ก็คือ 22 วันหลังจากฉีดเข็มแรกไปแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลบอกว่าภายในกรกฎาผู้ใหญ่ครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศจะได้ฉีดเข็มแรก เราก็ลองบวกจากกรกฎาไป 22 วัน ภายในเดือนสิงหาคม สถานการณ์ก็จะเริ่มดีขึ้น ภูมิก็อาจจะประสิทธิภาพของวัคซีนเข็มแรกก็อาจจะขึ้นมาถึง 80% แบบที่ประเทศอังกฤษเขาทำ ดังนั้น ประมาณกลางเดือนสิงหาคม ถ้าประชากรผู้ใหญ่ครึ่งหนึ่งของประเทศได้วัคซีนเข็มแรกแล้ว สถานการณ์การติดเชื้อก็อาจจะลดลง ผู้ป่วยหนักก็อาจจะลดลง แต่ว่าสำหรับประเทศไทยนะคะ ก็แตกต่างจากประเทศอื่นตรงที่ว่าเราเว้นห่างแอสตราเซเนการะหว่างเข็ม 1 กับเข็ม 2 ยาวถึง 16 สัปดาห์ ซึ่งประเทศอื่นๆ หรือว่า WHO เนี่ยเขาแนะนำไว้ที่ 10-12 สัปดาห์ ดังนั้นการที่ประชากรในประเทศไทยจะได้รับเข็ม 2 ก็อาจจะยาวนานกว่าที่อื่น ก็อาจจะเว้นระยะห่างมากกว่าที่อื่นเหมือนกัน ซึ่งหากเรานับว่าโอเค สถานการณ์เข็มแรกจะดีขึ้นกลางสิงหา คนที่ได้เข็ม2เนี่ยที่ฉีดกันไปในสัปดาห์เนี่ยก็คือปลายกันยาหรือว่าต้นตุลาเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่านับแอสตราเซเนกาเข็ม 2 ที่จะมีผลเนี่ยก็คือภายหลัง 14 วัน สถานการณ์ก็จะดีขึ้นภายในช่วงปลายเดือนตุลาคม แล้วก็ถ้าหากว่าการกระจายวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะที่จะมาอีกเดือนละ 10 ล้าน 10 ล้านโดสเนี่ยไม่ชะงักไม่ล่าช้า ก็คาดว่าหลังเดือนตุลาเนี่ยที่คนจำนวนหนึ่งได้รับเข็ม 2 แล้วสถานการณ์ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆอีก ซึ่งสำหรับประเทศไทยนะคะ ก็มีวัคซีนหลักก็คือแอสตราเซเนกาแล้วก็ซีโนแวคที่เป็นตัวรองลงมา ซึ่งก็อยากพาไปดูจังหวัดหนึ่งนะคะ ที่ ใช้วัคซีนซีโนแวคเป็นหลัก แล้วก็ฉีดไปค่อนข้างจำนวนมากในจังหวัดนั้นก็คือภูเก็ตนะคะ ซึ่งก็พบว่าคนที่ได้รับวัคซีน 30% น่ะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น แล้วก็พบว่าในภูเก็ตอะค่ะคนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2จำนวนหนึ่ง ลดโอกาสการติดเชื้อไปถึง 83% แล้วก็แค่ฉีดเข็มเดียวก็มีประสิทธิภาพไป 73% แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าภูเก็ตเนี่ยมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็มีการจะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วถ้าเกิดว่าในกรุงเทพหรือภาพรวมของประเทศไทยที่มีแอสตราเซเนกาเป็นหลัก เราก็อาจจะประเมินได้ว่าแอสตราเซเนกาที่มีประสิทธิภาพดีกว่า จะทำให้ภาพรวมนั้นมีการลดการติดเชื้อ แล้วก็การแพร่กระจายต่างๆได้ดีมากขึ้น เราก็อาจจะไปดูกับที่เราคิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า ตามแผนของรัฐบาลที่ผู้ใหญ่ครึ่งหนึ่งของประเทศจะได้รับวัคซีนเข็มแรกในกรกฎาคมดังนั้นเข็ม2ก็จะได้ตามมาในช่วงเดือนตุลาช่วงต้นเดือนตุลาบวกกับ14วันที่ภูมิคุ้มกันจะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเราอาจจะประเมินได้ว่าในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาสถานการณ์ต่างๆอาจจะดีมากขึ้นคนอาจจะเริ่มมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นแล้วก็การจำนวนผู้ติดเชื้อก็อาจจะลดลงเรื่อยๆตามจำนวนคนที่ได้วัคซีนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งประเทศอื่นๆที่มีการฉีดวัคซีนอย่างแพร่หลายก็เป็นไปอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเราก็ต้องโน้ตไว้นิดนึงว่าไอ้แผนทั้งหมดที่เราคาดการณ์ว่ามันจะดีขึ้นในช่วงปลายตุลาหรือว่าต้นพฤศจิกาเนี่ยต้องเป็นไปด้วยว่าแผนการส่งวัคซีนของรัฐบาลนั้น ไม่ดีเลย์ไม่เลื่อนแล้วก็มีการกระจายไปในพื้นที่ต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการฉีดต่อวันเนี่ยต้องอยู่ที่ประมาณ 500,000 โดสให้ได้ด้วยตามเป้าหมายปลายปีนะคะซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าระหว่างทางนี้มันจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับการส่งวัคซีนการฉีดวัคซีนอีกหรือไม่เพราะที่ผ่านมาเราก็เจอข่าวต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามแผนคาดการณ์ว่าสิ่งต่างๆก็จะเริ่มกลับมาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกานั่นเองค่ะ สำหรับการฉีดวัคซีนนะคะก็ยังมีเรื่องต่างๆที่หลายคนอาจจะกังวลไม่ว่าเรื่องผลข้างเคียงเรื่องการฉีดแล้วยังติดเชื้อหรืออะไรเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่เราก็คงต้องดูสถานการณ์กันต่อไปนะคะก็ สำหรับวันนี้รายการ Why It Matters Now นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็คาดหวังว่า ที่เราคาดการไว้ว่าไอ้ต้นเดือนพฤศจิกาจะดีขึ้นก็หวังว่าจะเป็นอย่างที่เรามาคิดคำนวณกันในวันนี้นะคะส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องประเด็นอะไรต่อไปก็ติดตามรายการของเราได้ในทุกสัปดาห์ที่ทุกช่องทางของ The Matter ค่ะ